สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน ปูเป้นะคะ คลิปนี้นะปูเป้จะมาพูดถึงค่ะ วันนี้มีคนเคยถามปูเป้เอาไว้นะคะว่า การแก้ชงนั้นน่ะ แก้อย่างไรหรือว่ามีที่ที่สามารถที่จะแก้ชงได้ไหม ปูเป้ตอบเลยนะคะ ไม่มีที่ไหนแก้ชงได้นะคะ อาจจะบางคนอาจจะแย้งปูเป้ก็ได้นะ แต่ฟังปูเป้ให้จบนะ การชงมันมาจากธรรมเนียมของจีนปฏิบัตินะคะ มันไม่ได้เกี่ยวกับคนไทยเนาะ แล้วก็เอามาผสมผสานปนเปกันไปว่าชงแล้วไม่ดีชงแล้วจะมีสิ่งติดขัดที่เกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงินอะไรทำนองนี้นะคะ การที่หมอดูทักว่าเออปีชงนะ ต้องแก้ที่นู่นที่นี่ที่นั่นหรือไม่ก็ใส่พานบูชาให้เขาแล้วเขาก็จะไปทำให้ บางคนก็เชื่อ เชื่อมากๆเข้าก็ ก็ให้หมอดูไป เป้ไปดูหมอดูหลายๆ หลายๆหมอมานะคะ เมื่อสมัยก่อนนั้นอะที่ไม่ใช่ปัจจุบันนี้เนาะ เขาก็หลอกอย่างว่านะ ก่อนที่จะฉลาดมันก็ต้องโง่มาก่อนถูกปะ ปูเป้ก็โดนหลอกเหมือนกัน แล้วก็ไปทำสารพัดมันก็ไม่เห็นจะดีขึ้น เพื่อนๆรู้ไหมว่าการที่ว่าเรานั้นอะไปแก้ชงตามวัดนู้นวัดนี้นะ โดยไม่ได้ผ่านพิธีอย่างเช่น บริจาคทรัพย์ บริจาคทรัพย์เพื่อซื้อโลงศพ ที่เขาบอกว่าทำแล้ว มันจะช่วยต่อชีวิตเรา การต่อชีวิตของเราจริงๆนั้นก็คือว่าการที่เรานั้นน่ะต้องไปนอนในโลงศพ แล้วก็ให้พระทำพิธีที่เขาเรียกว่าบังสกุลเป็นบังสกุลตายนะคะ เราถึงได้รอดค่ะ แต่ถ้าเราเอาชื่อเราไปเขียนไว้แปะตรงโลงอ่ะ มันเป็นการให้ทานค่ะ การทำทานนะคะ โดยการที่ว่าบริจาคทรัพย์นี้บริจาคทานซื้อโลงศพให้กับคนที่ไร้ญาติขาดมิตร เท่านั้นเองค่ะ ก็ไม่ได้บอกให้เชื่อนะคะ แต่ปูเป้มาบอกค่ะ เวลาที่คนเราดวงตกปูเป้อะเคยเจอหมอดูอยู่คนหนึ่งนะ เขาไม่เอาเงินปูเป้สักบาทหนึ่ง เขาบอกว่าไงรู้ไหม เขาทักว่าช่วงนี้ดวงตกนะหนู แล้วบอกว่าต้องทำยังไงคะ ต้องสะเดาะเคราะห์ ต้องเสียเงินทำพิธีไหม เขาบอกว่าไม่ต้อง ให้เราสวดมนต์ทุกวัน นั่งสมาธิด้วยเป็นการดี นั่นคือการแนะนำที่ถูกต้องนะคะ ไม่มีอะไรแก้ชงได้ ไม่มีอะไรแก้กรรมเราได้เลยค่ะ กรรมเกิดจากการกระทำที่เราทำมาจากอดีตนะคะ ถ้าหากเราไหว้พระสวดมนต์แล้ว เราปลื้ม เราศรัทธา เราไหว้เพราะว่าศรัทธาและปลื้มใจ ปลื้มใจจริงๆ และความเลื่อมใสในศาสนาจริงๆนั้น จะเกิดมรรคผลค่ะ อย่างพระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าพูดเอาไว้ว่า เราจะรู้ได้ด้วยตัวของเราเอง ไม่มีใครมารู้กับเรา สมัยก่อนนี้มีพระอรหันต์หลายๆ พระอรหันต์หลายๆองค์นะคะ ที่ตรัสรู้ได้โดยด้วยด้วยด้วยตนเองอะเยอะมากเลยนะ ไม่เหมือนสมัยนี้นะ อาจจะเพราะว่า ไม่มีสิ่งยั่วยุ ไม่มีสิ่งเล้าเยอะเหมือนประมาณเหมือนเหมือนทุกวันนี้นะ ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากิเลสมนุษย์อีกแล้วค่ะ การที่จะฝึกสติเราฝึกปัญญาเราเกิดจากการขัดเกลาจิตใจของเราเอง ไม่ได้เกิดจากอะไรเลย จงจำไว้ว่ากรรมเกิดจากการกระทำ มันเป็นธรรมะก็คือธรรมชาติที่สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ในพระคัมภีร์ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง ไม่ได้บอกให้เชื่อ แต่ลองค้นคว้าดูนะคะ แล้วท่านจะเห็นอะไรหลายๆอย่างที่ท่านไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นโลกอีกมิติหนึ่ง โลกมิติทับซ้อน นรกสวรรค์ จะคิดว่าบ้าก็แล้วแต่นะคะ ปูเป้พูดได้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ